สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มางาน meeting ครั้งที่สองนะครับ meeting ขับสนุกสนานปลูกป่าไปด้วยนะครับ ก็จะมีต้นไม้ให้ปลูกนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ
ถอดเลย
มีรถ meeting ขับร่วมสนุกสนานเฮฮานะครับ กับคนรักเขาเลี้ยซานนะครับ King of เขาเลี้ยเขาเลี้ยซานนะครับ ก็จะมีปลูกต้นไม้วันนี้มีอะไรเนี่ย ต้นอะไร ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะหุ้ยอันนี้นี่ นี่นี่นี่ไอตัวกิ่งไม้นะครับ เส้นทางของเราก็จะเป็นทางออฟโรดไต่เขา มีการจับคะแนน สนุกสนุกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองไปตาม เดี๋ยวลองไปชมกันดู ป่านะครับอ่ารวมกันปลูกป่านะครับ นักสำหรับนักแข่งนะครับ
การ
ช่วยกันปลูกป่า
ต้องรดน้ำ
น้ำน้ำอะไรป๋า
กรรมการวานช่วยกันหามน้ำอาถังสีสีฟ้ามาหาของที่ตัก
ได้จ้า
ครับ
คืออันดับแรกอันดับแรกนะครับ คือเราก็เอาถุงออกนะครับ อย่าให้ตุ้มตุ้มมันมันไม่มีแล้ว
อันนี้นะเรามาปลูกป่า
แล้วถุงใส่ก่อน
นี่คืออะไรครับป่า
นี่คือปุ๋ยขี้ควายครับ
ปุ๋ยอุจจาระควายนะครับ
ปุ๋ย ทีนี้พี่พยายามเอาต้นไม้ออก อย่าให้ อย่าให้ดินพวกนี้แตก เพราะว่ามันมันหุ้มรากอยู่ ถ้าถ้าละถ้ามันแตกมันจะตาย
อ่า
เอาลง
อย่าให้แตกนะครับ
อ่า อย่าให้รากไม้แตกครับอ่าเอาเลยครับเนี่ยไปได้เลยครับ
อย่าอย่าให้ดินแตก อย่าให้ดินแตก
อ่ะอ่ะเอาหลุมไหนครับเอาหลุมนี้อ่ะพี่ชาติพี่ชาติอ่ะ
อ่าค่อยๆถุงออกพี่วางเลยครับ วางแล้วพี่ก็กบ
อันนี้นะครับ เป็นการปลูกป่านะครับ ปลูกป่าของจริงดู
วาง
ในนี้มีแต่ป่านะครับดูครับ
หายตรงๆอะบ่า หายตรงๆครับ
ป่าทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับ
อ่ากบดิน
เนี่ยมาร่วมปลูกกันนะครับ อ่า นี้หนึ่งหนึ่ง
พอครับ
หนึ่งหลุมแล้วนะครับ
กรณีที่ดินมัน slope slope เนี่ยเรา
หลุมอยู่ไหนครับ หลุมอยู่ไหน หลุมอยู่นู่นครับไปเลยครับหมดแล้วแถวนี้
อ่าแล้วนี่คือหลุมหลุมที่สองนะครับ
มันมีอีกหลุมนึงหลุมสุดท้ายอยู่บนเนินว่ะแจ็ค
อันนี้
ไม่เป็นไรพี่
สำหรับ
พอแล้วพอแล้วโอเค
นักแข่งของเรานะครับ มามาขับแล้วก็ต้องมาช่วยกันปลูกป่านะครับ เพื่อเป็นการทนุบำรุงป่าไปในตัวด้วยนะครับ เพื่อเวลาขับมาต้นไม้ใหญ่ก็จะได้ร่มเย็นนะครับ มีร่มให้เรา
ครับ
บังนะครับ
เฮ้ยพี่ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ พี่
นี่เหรอมั้ง
พี่ต้องอย่างนี้
อ่า แล้วก็เอาน้ำลดซะหน่อยนะครับ
ถึงสามสิบ
อ๋อครับ
พี่ต้องเอาขวดเอาอะไรมาตัก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
ช่วงนี้ก็เป็นวันที่
ได้ได้
สิบเจ็ด เดือนสามนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดเดือนสาม
ข้าง
ปี
เลยเลย
สองพันยี่สิบสี่อันนี้จัด
เลยสุสานมัน
meeting ครั้งที่สองนะครับ คนรักเขาเลี้ยซ่านนะครับ อ่า
ใช่
มาปลูกป่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา meeting ทดสอบสมรรถภาพร่างกายกันด้วยนะครับโดยการขึ้นเนินนี้นี่นะครับ
พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ตรงลายเอทีวีที่มันเป็นต้นไม้อ่ะพี่
เอา
คนแก่คนแก่ก็มาปลูกได้นะครับ ไม่ว่าจะคนแก่คนหนุ่มนะครับ
หลุมไหนครับแล้วหลุมไหนวะเนี่ยอายุหกสิบก็มาปลูกได้ครับ
อ่าอายุแก่ๆเดินไม่ไหวก็ เราก็คอยอุ้มอุ้มขึ้นไปนะครับโน่น นะครับก็เป็นเขตต้นไม้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามดูตอนต่อไปนะครับ
เอาพี่จะปลูกต้นไม้ไม่เอาคลิป
นี่ครับ นี่เราก็ร่วมด้วยกันปลูกนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ อ่าเราต้องเอาอุจอุจจาระควาย
เอาออกดิพี่ เอาอุจจาระควาย พี่บอยพี่บอย
ลงก่อนนะครับอ่าเอาเอาอุจจาระลองก้นมันเพื่อที่มันจะได้มีปุ๋ยนะครับ เอาอุจจาระลงก่อนครับดุ๊กครับ
เอาอุจจาระควาย
อ่านี่นี่ นี่เอาอุจจาระควายลงก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนจะเป็นลมแล้วยังไม่ทันฉี่เลย
อ่า
ไปมาสองเดือนแล้วจาน
นี่ครับอ่าช่วยกันปลูกนะครับนี่
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นมาครับ ก่อนที่เราจะขับนะครับเราก็มาช่วยกันปลูกเป็นการ
อุจจาระวัว
ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ดูครับนะครับ ดีครับ เนี่ยเรามาร่วม
วอร์มครับวอร์มวอร์มด้วยการปลูกต้นไม้
นะครับอ่าทำกิจกรรมร่วมกันก่อน นะครับสร้างความสัมพันธ์เดี๋ยวเราก็จะไปขับกันต่อบนแล้วครับจะมีหลุมอยู่ข้างบนครับ หลุมประมาณแบบนี้นะครับ นี่ครับ
ครับผม
อ่ามาช่วยกันนะครับ เรามาเช็คสภาพทางมาดูทางกันก่อนขับนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวนักแข่งนะครับ นะครับ
เอาเชิญครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้
กติกาของเราคือเอาขาลงโดนตัดแต้มนะครับเอาขาลงโดนตัดแต้ม แต่จุดไหน จุดไหนไม่ไหวเราก็ต้องเอาลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา
นี่เหรอ
ครับ
แล้วนี่จะไปได้เหรอเนี่ย
เอาละครับที่ ขึ้นมานี้เราก็ช่วยกันขอบคุณมากครับ เอาใครเอานี้ พูดถึงในเมื่อเราปลูกป่าเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมีการ meeting คือ โอ้คือ meeting นั้นบริเวณใน ในในในกลุ่มของเรา มันก็มีการแข่งขันขึ้นมาระหว่างเนินสองเนิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เนินหนึ่งกับเนินเอ้ยเนินสิบกับเนินสอง ส่วนกฎกติกาของเนินสองเนี่ย เนินสองแล้วเราจะแข่งกันเนินแรกกฎกติกามันมีอยู่ว่า ถ้าถ้าคุณห้ามเอาขาลง ถ้าคุณผ่านริบบิ้น เอส อาร์ ซี บริเวณไหนก็แล้วแต่คุณเอาขาลงคุณจะถูกนับทันที แต่ มันก็เอาลงเลยไม่เอาลงเลยก็ไม่ได้มันมีริบบิ้นสีส้มถ้าคุณเห็นริบบิ้นสีส้มที่ขวางอยู่
ครับนี่เป็นสีส้ม
ริบบิ้นสีส้มแบบนี้ที่ขวางอยู่ให้คุณเอาขาลงได้
นะครับตรงนั้นนะครับ
ให้คุณเอาขาลงได้แต่ สังเกตว่าริบบิ้นสีส้มกับสีขาว
ตอนนี้นะครับจะเทสให้ดูก่อนนะครับว่าเส้นทางกับอาจารย์อาร์ตนะครับ เป็น คุณครูคุณครูหรืออาจารย์ฝึก Enduro ระดับประเทศนะครับเพื่อที่จะขึ้นลาย นี้ให้ดูก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ในจุดพักรถ
พร้อมพร้อม
พร้อมครับปล่อยตัวได้เลย
อาจารย์พร้อมค่ะ
มาแล้วครับจานอาร์ต ขาไม่ลงนะครับ ผ่านขาไม่ลง อ่า
หนึ่งครั้งแล้ว หนึ่งแล้ว สามแล้วนะนับต่อ สามแล้ว
สี่ห้า
เจ็ดเจ็ดแล้ว เนี่ยกดกด กดแล้ว เนี่ยตอนนี้เจ็ดตอนนี้เจ็ดแล้ว กรณีเร่งเครื่องผ่านตรงนี้ไปจะเป็นแปดถ้าเอาลง
อาจารย์มานี่ไหมครับอาจารย์มาตรงนี้ป่ะ
ขาไปแล้ว จานใจเย็น จานขึ้นเลย ใครมีรายชื่อเป็น safety
สบายสบายอยู่ข้างล่าง
ฮัลโหลครับ
ยกได้เลยเดินได้เลยจานใช่ป่ะ
เออดับเครื่องได้ดับเครื่องได้
ครับผมเอ่อมียอดเท่าไหร่ครับ
ใครมีรายชื่อเป็น safety
เอ่อโอนโอนเบอร์ไหนครับ
ถ้าดับเครื่องไม่นับขา
นี่ safety หายไปนะครับ safety อ่ะ
เอ่อ เดี๋ยวส่งส่งส่งเป็นข้อความได้ไหมครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ หนึ่งสอง ครับ test ก่อนนะครับ test ก็นับคะแนนนะครับเพราะว่าอยู่ในการแข่งขันนะครับผม โอ้
ตบมือครับตบมือ ผมถอนตัวแล้วนะเจอกันครั้งละอย่าทุบครับผมกลับไปด้วย
เดียวดีกว่า
safety อาจารย์ต้อง
นี่ครับทิ้งไปหนึ่งกลุ่มครับจานัท
ถอยมานี่ อาจารย์ครับอาจารย์ยกท้ายมาทางขวาทางทางซ้ายครับ
อะไรหรอ
เพื่อเพื่อให้ขึ้นจุดนี้ครับ
บูสโตก เครื่องครับทุกคนดับเครื่อง
ยก
ดับเครื่องครับทุกคน
ยกมาชนหินเลยอาจารย์ยกมาชนหินอาจารย์ยันหิน
จะได้ ก้าวได้หลายที่ เอส สาม โอ้ ใครจะแวะได้
ตายแน่
สามถือว่าน้อยนะ เราก็มาทางนี้ดิเนี่ย
โอ้ โอ้ ระวังครับเลดี้ระวัง เขาล่องต้นไม้มาเลย
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเดี๋ยวกรรมการแต่ละคนแจ้งยอดของตัวเองดีกว่าเดี๋ยวสับสน เรียกใคร ว่าไงนะคะอาจารย์ กรรมการแต่ละคนแจ้งยอดตัวเองดีกว่า
ดันดีกว่าพี่ปล่อยแล้วผมว่าไปทางไหนทางไหนจะง่าย ทางนี้จะง่ายกว่า
อ่าทางขวาก็ได้แล้วแต่ครับ
ทางขวาจะง่ายกว่าทางนี้ทางนี้ทางทางนี้ง่ายกว่า ทางทางนี้มันไม่ชัน ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ได้ไหม
มาพี่พี่ไม่เจ้าประคองไงเดี๋ยวพี่ เราจะได้ไปกันง่าย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม สาม สามแต้ม สามแต้มแล้วครับตอนนี้
พี่เบนพี่เบนพี่เป็ดอะเขาไปไหนไม่รู้แต่หนูยังไม่ปล่อยนะ
พี่บอยด้านล่างสามแต้ม ศูนย์
พี่เล็หยุดก่อนนะนี่ไปยัง
ปล่อยมาแล้วพี่บอยสามแต้มเบอร์หนึ่งข้างล่าง เมื่อกี้พี่พี่อะไรครับ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟศูนย์ฮะ
พี่ก๊อฟข้างล่างศูนย์ไม่มีคะแนน
พี่เบส
ครับสวัสดีครับ
ไม่ลงนะพี่
ตั้งไว้ นับเลย หนึ่งสองสามโอ้ สามแล้ว สามครับไม่นับเอายกรถได้ขันหลังอย่าเพิ่งนะขันหลัง ฝั่งนี้สาม
ยอดเหรอยอดไม้ เท่ แค่เพิ่งเห็นอันนี้เห็นแต่นั้นคิดว่าแบบปีปี
พี่เป็ดฝั่งโน้นฝั่งโน้นขวาทางขวาดีกว่านู่นนู่นนู่น
เอารถกี่คะแนนเนี่ย
ตอนตอนตอนนี้เพิ่งสามครับยังไม่ยังไม่สิ้นสุด
อ๋อยัง
ถ้าถึงถึงตรงนี้คือสิ้นสุด เออ สามอยู่สามอยู่พี่เป็ดใจเย็นใจเย็น สามสี่ ฝั่งขวาลงฝั่งขวาลงหนึ่ง
ร้อนเปล่า
เค เคใจเย็นเค โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับ สู้ชีวิตนะครับ ตอนนี้พี่เป็ดสู้ชีวิตอยู่ครับ
สู้ชีวิตครับ ห้า ตอนนี้พี่เป็ดหกนะครับแต่ยังไม่จบ
โอ้ยเขียนไม่ถูกเลยครับเนี่ย
เพิ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตอนสุดท้ายเลยครับอาจารย์
เขียนไม่ถูกเลยครับเนี่ย
หกแล้วนะครับหกขาลงหกแล้วนะครับ
ผมบอกให้พี่เป็ดมานั่งกินเบียร์กับผมก็ไม่เชื่อ
เอาใหม่เลยพี่เอาใหม่เลยบูทใหม่
ได้ครับ
ไอ้ไมโลพวกมึงซวยแน่
<laughs>
<laughs> อิโอเครอนับคะแนนพวกเดียวกันตอนแม่งล้มมาสะใจว่ะ
เอา เท่าไหร่ สิบหกแต้ม
เบอร์สามลบสิบหก
โอ้เลขสวยเลขสวย <laughs> อ้าว มาได้เลยครับ
ระวังรถแรงเปล่า
หนึ่งแต้ม
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแต้มเบอร์สี่
ครั้งเดียวครับลบหนึ่งแต้มครับ
ก็ ยังขี่ได้ ถ้าเข้าถ้าเข้าเส้นมาซ่อมได้ครับมาเลย เท่าไหร่ สาม
นี่มาไกล
อันนี้เบอร์ห้าครับ เบอร์ห้านะ
อยากขึ้นผิดลายเสียท่าเสียทรง บอกว่าซ้ายซ้าย
พวกเดียวก็หักไม่เว้นนะครับ
<laughs>
เสื้อเหมือนกันผมก็ไม่เว้นนะครับ
ดูครับตอนนี้ก็คนละสามสี่ห้าหกนะครับมากมากสุดตอนนี้ที่พี่เป็ดทำสถิติได้ครับสิบหกครับ
ครับสิบหกคะแนนอยู่ครับ
โอ้ โห จะมีใครล้มแชมป์พี่เป็ดได้หรือเปล่า
แน่ๆเลยครับเบอร์สามครับลบสิบหกครับ
ไหนพี่เป็ดขอเสียงหน่อย โอ้ทำคะแนนได้ดีมากครับพี่เป็ดสิบหกนะครับ ห้าโอเครถเครื่องดับไม่นับคะแนน ห้าแล้วนะครับ
พี่พี่อันนี้เบอร์อะไรนะพี่
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวข้างล่างบอกเบอร์
เบอร์เก้าว่ะนะ
เนี่ยเบอร์ต่อจากพี่ชาติเอ้ยต่อจากพี่อะไรอ่ะ
หก
เจ็ดตรงบ้านบางโคน เบอร์อยู่ตรงบางโคน
เจ็ด
เจ็ด เฮ้ยเฮ้ยยังไง
สอง เอาเส้นเร็ว บอกชื่อกับเบอร์ด้วยครับ
สี่สี่
สี่
เขามานับตรงเนี้ย แต่ว่าไปแล้วก็
สี่นี่แหละมา ตอนนี้นะครับอีกคันหนึ่ง ลงเข้ามา พี่โอแห่งมรดก ไป โอ้โห สุดยอด โอเครวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีคะแนนคะแนนแต่ละคนก็
ไหนวะเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะ
ลบศูนย์จนถึงลบสิบกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็ถึงแก่เวลาอาจจะต้องไปก่อน
จัง